ห้าเหตุผลลับที่ฝรั่งไม่กล้ายึดไทย ฟังไม่ผิดครับ ในช่วงที่มหาอำนาจโลกเหยียบหัวคนทั้งเอเชีย ชาติแล้วชาติเล่าต้องก้มกราบปืน ต้องส่งทองส่งแรงงาน ต้องเปลี่ยนชื่อประเทศ ต้องพูดภาษาของเจ้าอาณานิคม แต่ประเทศไทย ยืนอยู่ท่ามกลางพายุนั้น โดยไม่เคยถูกยึด ไม่ใช่เพราะไทยไม่มีค่า ไม่ใช่เพราะไทยอยู่ห่าง แต่ไทยอยู่ตรงกลางเป๊ะ ระหว่างอังกฤษที่ยึดพม่ากับมาเลเซีย กับฝรั่งเศสที่ควบลาวเขมรและเวียดนาม ประเทศไทยถูกล้อมไว้เหมือนเหยื่อบนเขียง แต่เหยื่อนี้กลับไม่มีใครกล้าแล่ คุณเคยรู้หรือไม่ว่าคนไทยรุ่นก่อนๆเขาแลกเอกราชไว้ให้เรายืนอยู่อย่างสง่าแบบนี้ยังไง เขาไม่ได้กอดปืนยิงกลับอย่างเดียว แต่เขาใช้สมองเหนืออาวุธ ใช้สายตาไกลกว่าอาณานิคม และบางครั้งเขาก็ยอมเจ็บเพื่อรักษาหัวใจของชาติไว้ คลิปนี้จะพาคุณฟังทีละเหตุผลว่าทำไมไทยจึงรอด และทำไมการรอดของไทย ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือความสามารถที่คนไทยควรรู้และภูมิใจอย่างลึกซึ้ง กษัตริย์ไทยรู้ทันฝรั่งก่อนใคร ถ้าวันหนึ่งคุณมองไปรอบตัว แล้วเห็นว่าประเทศเพื่อนบ้าน ถูกยึดโดยอังกฤษกับฝรั่งเศสหมดแล้ว เมียนมา มาเลเซีย ลาว เขมร เวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์ คุณจะรู้สึกยังไง ถ้ารู้ว่าไทยคือชาติเดียวที่ยังยืนได้ด้วยสองขาของตัวเอง และถ้าให้เจาะลึกลงไปจริงๆ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้ไทยรอดก็คือ เราเคยมีกษัตริย์ที่มองเกมออก ก่อนที่ฝรั่งจะเดินมา ย้อนกลับไปในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระองค์ทรงเป็นพระภิกษุมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี และในช่วงนั้นเอง พระองค์ได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง อ่านหนังสือพิมพ์ อ่านบทความ อ่านข่าวจากต่างประเทศอย่างจริงจัง ขณะที่กษัตริย์ประเทศอื่นยังมองฝรั่งเป็นแค่พ่อค้า พระองค์กลับมองเห็นว่าอาณานิคมกำลังจะกวาดล้างทั้งภูมิภาค เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์รัชกาลที่สี่จึงทรงเปลี่ยนนโยบายประเทศทันที พระองค์เลือกที่จะเปิดประเทศ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะต้องการคุมเกม พระองค์ส่งทูตไปเจรจาทางการค้า ทรงเซ็นสัญญาเบาริงกับอังกฤษอย่างชาญฉลาด แม้จะเสียภาษีบางส่วน แต่ก็แลกกับการไม่ถูกยึดอำนาจ ประเทศไทยจึงไม่ใช่ประเทศที่ปิดหูปิดตา แต่เป็นประเทศที่รู้ทันจัดการและปรับตัวให้ทันโลก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็ทรงสานต่อวิสัยทัศน์นั้นอย่างกล้าหาญ พระองค์เดินทางเยือนยุโรปถึงสองครั้ง ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้าน ยังไม่มีใครเคยเดินทางไปเจรจากับเจ้าอาณานิคมด้วยตัวเอง พระองค์กลับไปนั่งโต๊ะเจรจาอย่างเท่าเทียมกับผู้นำยุโรป และกลับมาด้วยแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไทยทั้งระบบ ตั้งแต่กองทัพสมัยใหม่ โรงเรียนฝึกข้าราชการ โรงพยาบาลของรัฐ การเลิกทาสและกฎหมายแบบตะวันตก ทั้งหมดนี้ทำให้ฝรั่งไม่อาจอ้างได้ว่าไทยเป็นชาติป่าเถื่อนที่ต้องมายึดครองเพื่อพัฒนา ตรงกันข้ามไทยคือประเทศที่พร้อมมากกว่าหลายประเทศในยุคนั้น พร้อมด้วยผู้นำ พร้อมด้วยวิสัยทัศน์ พร้อมที่จะยืนบนโลกโดยไม่เป็นของใคร เรารอด เพราะเราเคยมีผู้นำที่มองไกลกว่าระยะปืน และในวันที่โลกทั้งใบสั่นคลอนด้วยอำนาจปืนเรือ ไทยกลับรอดเพราะคำว่า มองไกล คิดไกล และพัฒนาไปไกลกว่าเพื่อนบ้าน ไทยปรับตัวเร็ว สร้างระบบเอง ไม่ต้องให้ใครมายัดเยียด ประเทศจะรอดจากอาณานิคม ไม่ได้รอดแค่เพราะมีกษัตริย์เก่ง แต่ต้องเก่งทั้งประเทศ และประเทศไทยยุคนั้นก็เหมือนนักมวยที่ตัวเล็กกว่า แต่ฉลาดกว่า ไวกว่า และซ้อมมาก่อนคนอื่น ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ ยังรอให้ฝรั่งเอาระบบเข้ามาปรับให้ ไทยกลับเลือกสร้างระบบของตัวเอง ก่อนที่เขาจะบังคับ ย้อนกลับไปปลายรัชกาลที่ สี่ ต้นรัชกาลที่ ห้า ไทยเริ่มตั้งโรงพยาบาลของรัฐศิริราช ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเร็วมากในภูมิภาค มีโรงเรียนแพทย์แห่งแรกที่ผลิตแพทย์คนไทยเอง ไม่ต้องส่งไปเรียนอินเดียหรือยุโรป มีการตั้งโรงเรียนฝึกข้าราชการ จัดตั้งกรมตำรวจ วางระบบศาลยุติธรรม ขณะที่เพื่อนบ้านบางประเทศ ยังไม่มีระบบศาลของตัวเองเลย ต้องให้ฝรั่งตั้งศาลกงสุลมาตัดสินแทน ไทยยังเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆในเอเชียที่ออกธนบัตรของตนเองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เรามีธนบัตรรัฐบาลไทยที่ออกโดยโรงพิมพ์ของราชการ ขณะที่หลายประเทศยังใช้เหรียญสตางค์ของฝรั่ง หรือธนบัตรภาษายุโรป แม้แต่ระบบไฟฟ้า กรุงเทพมีไฟฟ้าใช้ก่อนฮานอยหลายปี ก่อนจากาตาร์และเร็วกว่าเมืองใหญ่อื่นๆในภูมิภาค และเรายังมีรถรางไฟฟ้าให้บริการในเมืองตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในยุคที่เพื่อนบ้านหลายแห่งยังใช้รถลากวัวอยู่เลย ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครมายัดเยียดความเจริญให้เรา แต่เกิดขึ้นเพราะไทยรู้ว่าโลกเปลี่ยนและต้องเปลี่ยนให้ทัน คนไทยในยุคนั้นจึงไม่ใช่คนหัวโบราณ ไม่ใช่คนเฉื่อย แต่เป็นคนที่เดินไว วิ่งไว และปรับตัวก่อนถูกปรับให้ และนั่นแหละครับ ที่ทำให้ฝรั่งคิดหนัก ประเทศนี้เขาไม่ได้รอให้เรามาเปลี่ยนอะไรให้เขาเลย ไทยทำเองได้ และทำก่อนเพื่อนบ้านเกือบทั้งหมด ไทยเล่นเกมการทูตเก่ง เลือกข้างให้รอด ในยุคที่ฝรั่งถือปืนเดินเรือเข้ามาตามแม่น้ำทั่วเอเชีย ประเทศที่หยิ่งเกินไป โดนรุกราน ประเทศที่อ่อนเกินไป โดนกลืน แต่ประเทศไทยกลับเอาตัวรอดได้แบบมีศักดิ์ศรี เพราะเราไม่ได้สู้แค่ด้วยอาวุธ แต่สู้ด้วยสมองและการทูต หลายคนอาจไม่รู้ว่าไทยเคยเจรจากับมหาอำนาจโลกพร้อมกันสองฝ่าย อังกฤษจากฝั่งพม่า และฝรั่งเศสจากฝั่งเขมรลาว ฝรั่งทั้งสองฝ่ายมองไทยเหมือนแผ่นดินตรงกลาง ที่ใครก็อยากได้ แต่แทนที่ไทยจะเข้าข้างใครชัดเจน ไทยกลับรักษาสมดุลได้อย่างน่าทึ่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าถ่วงดุลอำนาจ ทรงให้สัมปทานกับอังกฤษบ้าง เช่น เรื่องรถไฟและการค้า ในขณะเดียวกันก็เปิดความสัมพันธ์กับฝรั่งเศส ให้เห็นว่าไทยไม่ใช่ศัตรู แม้จะเสียแคว้นลาวไปบางส่วนในวิกฤตคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่พระองค์เลือกถอยหนึ่งก้าวเพื่อไม่ให้ทางประเทศพังและทำข้อตกลงระหว่างประเทศหลายฉบับเพื่อกำหนดกรอบให้มหาอำนาจไม่ล้ำเส้นกันเองในขณะที่เพื่อนบ้านหลายประเทศโดนเจ้าอาณานิคมแบ่งเขตแล้วกลืนกินไทยกลับเจรจาให้มหาอำนาจแข่งกันเองจนไม่มีใครกล้าเดินเข้ามายึดไทยเต็มรูปแบบคนไทยในยุคนั้นจึงไม่ได้ก้มหัวให้ฝรั่งแต่ใช้การเจรจาอย่างมีชั้นเชิงยื้อเวลาสร้างประเทศให้ทันยุคบันทึกของนักการทูตอังกฤษคนหนึ่งยังเขียนไว้ว่าสยามคือประเทศที่ไม่ต้องใช้กระสุนแต่กลับเจรจาเก่งกว่าทหารของบางชาติแม้ไทยจะยอมเสียดินแดนบางส่วนในอดีตแต่นั่นก็เป็นการเจรจาแบบเลือกได้เพื่อรักษาหัวใจของแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานอย่างเราได้มีแผ่นดินเดินในวันนี้เพราะคนไทยไม่ใช่คนยอมแพ้แต่เป็นชาติที่เลือกจะรอดแบบมีเกียรติ ยอมเสียดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาหัวใจของประเทศใครที่เคยได้ยินว่าประเทศไทยเคยเสียดินแดนให้ฝรั่งตั้งหลายครั้งนี่เรียกว่ารอดเหรอคำตอบคือใช่ครับเราเสียแต่เราเลือกที่จะเสียเพื่อไม่ให้ศูนย์กลางของชาติถูกกลืนลองนึกภาพประเทศหนึ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างอาณานิคมฝรั่งเศสกับอังกฤษถ้าเดินหมากพลาดนิดเดียวเราอาจไม่เหลือแม้แต่กรุงเทพแต่ไทยไม่เคยเสียพระราชวังไม่เคยเสียพระราชาไม่เคยเสียศูนย์กลางอธิปไตยนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการยอมเสียเล็บเพื่อรักษาหัวใจในยุครัชกาลที่ห้าไทยถูกบีบให้ลงนามในสนธิสัญญากับฝรั่งเศสและต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงคือลาวในปัจจุบันไปในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ต่อมายังต้องยอมยกดินแดนเสียมราช รัตบองศรีโสพลให้ฝรั่งเศสอีกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในขณะที่ทางใต้ไทยต้องยอมให้รัฐกลันตัน ตรังกานู ไซบุรี และปะลิตไปอยู่ในอารักขาของอังกฤษ มองผ่านๆมันดูเหมือนความพ่ายแพ้แต่มองลึกๆเราจะเห็นว่าไทยเลือกที่จะรักษาศูนย์กลางแห่งอำนาจเอาไว้ได้เรารักษาราชบัลลังก์เอาไว้เรารักษาวัฒนธรรมและภาษาเอาไว้เราไม่เคยถูกบังคับให้เปลี่ยนธงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์หลายประเทศในภูมิภาคเสียดินแดนแล้วเสียวัฒนธรรมไปด้วยแต่ไทยเจ็บแค่ภายนอกไม่เคยเสียตัวตนและนี่คือสิ่งที่ฝรั่งบางคนยอมรับว่าสยามยอมถอยอย่างฉลาดเพื่อยืนอยู่ได้ในวันที่ทุกชาติรอบข้างล้มมันไม่ใช่การแพ้แต่มันคือชัยชนะในอีกรูปแบบหนึ่งชัยชนะของความอดทนชัยชนะของการมองไกลและชัยชนะของประเทศเล็กที่หัวใจใหญ่ ไทยมีกำลังทหารและภูมิประเทศที่รบยากแม้ไทยจะไม่เคยประทะกับอังกฤษหรือฝรั่งเศสแบบสงครามเต็มรูปแบบแต่ก็ใช่ว่าประเทศไทยอ่อนแอหรือไม่มีทางสู้ตรงกันข้ามไทยมีทั้งกองทัพและภูมิประเทศที่ฝรั่งประเมินไว้แล้วว่าถ้าบุกต้องแลกด้วยต้นทุนมหาศาลเริ่มจากภูมิประเทศก่อนประเทศไทยไม่ได้เป็นเกาะเหมือนฟิลิปปินส์ไม่ใช่ที่ราบเรียบแบบกัมพูชา และไม่ใช่พื้นที่ป่าชื้น เต็มไปด้วยแม่น้ำเหมือนลุ่มโขงตอนล่าง แต่เป็นดินแดนที่มีแนวเขา ป่าแม่น้ำกระจายตัวตลอดประเทศ ใครคิดจะบุกต้องขนกำลังเข้าหลายแนว และจะเจอการสู้รบแบบกองโจรจากชาวบ้านพื้นถิ่นแน่นอน อังกฤษเคยประเมินไว้ว่าถ้าจะบุกไทย ต้องใช้กำลังทหารมากกว่า สามพัน นาย และเสี่ยงต่อการรบยืดเยื้อในภูมิประเทศที่ไม่ชิน ขณะที่ฝรั่งเศส แม้จะเคยส่งเรือรบเข้ามาถึงกรุงเทพในวิกฤต แต่ก็เลือกที่จะเจรจา หยุดที่ชายแดนมากกว่าการเข้ายึดเมืองหลวง อีกด้านหนึ่ง ไทยไม่ได้อยู่เฉยๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ไทยเริ่มจัดตั้งกองทัพแบบสมัยใหม่ มีโรงเรียนทหาร โรงเรียนนายร้อยจปรก่อตั้งปี พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ โรงงานอาวุธและเรือรบพระราชทาน ไทยยังส่งนายทหารไปฝึกที่ยุโรป โดยเฉพาะที่เยอรมนีเพื่อสร้างระบบกองทัพที่ทันสมัยแบบชาติอุตสาหกรรม อย่าลืมว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไทยมีเรือรบหลวงพระร่วง ซึ่งจัดว่าเป็นเรือรบที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนเวลานั้น ไทยมีปืนใหญ่ ปืนกล และระบบฝึกที่เข้มข้น ไม่มากแต่มีพอให้ศัตรูรู้ว่าถ้าบุกจะไม่ง่าย ทั้งหมดนี้คือพลังเงียบที่ทำให้ฝรั่งเลือกไม่เล่นแรง เพราะรู้ว่าไทยไม่ใช่แค่ใช้สมองรอด แต่ก็ไม่ใช่ประเทศที่ใครจะย่ำยีได้ตามใจ การมีภูมิประเทศที่คุ้มยาก บวกกำลังทหารที่พร้อมสู้ ทำให้ไทยไม่ใช่ทางเลือกแรกของการล่าอาณานิคม และนั่นก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ไทยรอดมาได้จนถึงวันนี้ ประเทศไทยไม่ได้รอดเพราะโชค แต่เพราะคนรุ่นก่อนยอมเสียทุกอย่าง เพื่อให้เราได้เกิดมาในแผ่นดินที่ยังเป็นของเรา ไม่มีใครจำชื่อพวกเขา แต่เรายังพูดไทย ยังร้องเพลงชาติยังไหว้พ่อแม่ได้ เพราะเขายื้อทุกอย่างไว้ให้ สยามไม่เคยเป็นของใคร นอกจากคนไทยที่รักแผ่นดินนี้มากพอ แม้จะต้องเสียเลือดเสียน้ำตา แค่ให้ลูกหลานได้ยืนในบ้านเกิดอย่างมีศักดิ์ศรี ขอบคุณที่ฟังเรื่องของพวกเขา เรื่องที่ทำให้ไทยยังเป็นไทยจนถึงวันนี้